แบบตัวนี้นะคะ เป็นผ้าลินิน วางผ้ากำลังจะวางผ้านะคะ ใช้ผ้าเมตรครึ่งค่ะ ผ้าลินินเนี่ย หน้าเขาจะ หน้าผ้าจะประมาณเกือบหกสิบนะคะ แต่ไม่ถึงนะคะ จะประมาณห้าสิบนิ้ว แต่ว่าที่ใช้เมตรครึ่งเนี่ย เพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นแขนสามส่วน อันนี้จากตามแบบนะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยจะมีต่อซ้ายต่อขวาตรงข้างขวาจะต่อเหนือเอว เนื้อเหนือเอวนะคะ แต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยจะต่อต่ำกว่าเอว เราก็จะขีดเส้นนะคะ คือคนตัดจะรู้เองนะคะ พี่หงจะไม่แยกกระดาษออก อันนี้คือข้างขวา แล้วก็อันนี้คือข้างซ้าย เดี๋ยวเวลาเราจะกลิ้ง เราค่อยขยับกระดาษตรงนี้ให้ห่างออก ดังนั้นหัวผ้าตรงนี้คือส่วนที่จะเป็นหัวผ้า เราก็จะเผื่อเอาไว้ แล้วตรงนี้จะเป็นสาบ สาบในตัวเราก็เผื่อเอาไว้ เรายังไม่กลิ้งนะคะ เดี๋ยวเราตัดผ้าออกมาก่อน แล้วตอนนี้กำลังคำนวณการวางผ้า ตรงนี้จะวางปกค่ะ ปกถ้าได้สันทบเราก็จะใช้สันทบ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เราค่อยต่อกลางหลังนะคะ ทีนี้คอเนี่ยอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวเวลาเราตัดผ้าเนี่ย คอก็จะไม่ถึง ไม่ถึงส่วนนี้ใช่ไหมคะ หัวผ้าเนี่ยจะอยู่ในแนวนี้นะ อันนี้เราต้องจินตนาการแล้วก็จำไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราตัดนะคะ อันนี้เป็นการทดลองวางก่อน แล้วก็ชิ้นหลัง หน้าหลังเนี่ยจะวางแขนเสียบกันกรณีที่เป็นผ้าพื้นแล้วก็ผ้าไม่มีทิศเหนือทิศใต้นะคะ ก็จะวางแขนเนี่ยเสียบกัน จะทำให้ประหยัด ชิ้นหลังก็จะวางนี้ คือเส้นจริงเนี่ยก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่พอเราคว่ำกระดาษเราก็จะกลิ้ง กลิ้งเส้นมาไว้ด้านหลังของกระดาษ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องขยับกระดาษไปขยับกระดาษมานะคะ แล้วแขนเนี่ยค่ะ จากแบบนะคะ จากแบบเห็นไหมคะว่าแบบเนี่ย แขนจะมีการเกยกัน แล้วก็ยาวไม่เท่ากันนะคะ เราก็นำแขนเนี่ยมาสร้าง สร้างแล้วก็อย่างนี้นะคะ อันนี้คือส่วนที่สั้นนะคะ อันนี้คือส่วนที่ยาว เราก็จะตัดชิ้นนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยนำส่วนที่ยาวเนี่ยมาวางส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ เราจะตัดชิ้นหน้าออกไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยคือเส้นต่อ ดังนั้นสองส่วนนี้จะต้องมีการขยับออกนะคะ คือเวลาเราวางกิ้ง เราจะกิ้งเส้นนี้ใช่ไหมคะ พอกิ้งแล้วนะ พอเรากิ้งแล้วเราก็ขยับกระดาษออกไปอย่างนี้กระดาษ นะคะ ขยับขึ้นไปอย่างนี้ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องวางกระดาษตรงนี้เท่าไหร่ โดยที่หัวผ้าตรงนี้เนี่ยเราจะเผื่อสามนิ้วนะคะ เพราะว่าต้องการให้สาบเนี่ยตรงนี้เป็นพับสาบในตัวก็จะเผื่อสามนิ้วก็อย่าลืมเผื่อออกไปด้วยนะคะ มองฝั่งข้างบนแล้วก็มองฝั่งแนวสาบด้วย ทีนี้เราก็ตัดเลยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ชายผ้าใหญ่นะคะ ทีนี้เราก็ตัดส่วนนี้ออกก่อนค่ะ พี่หงจะไม่ได้กัดเข็มหมุดนะคะ ใช้เหล็กทับเอาค่ะ ตรงนี้ตัดใหญ่ไว้ก่อนนะ วาดปกเอาไว้เพื่อให้รู้แนวนะคะ เราตัดเป็นผ้าออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาวางกัดเข็มหมุดอีกทีหนึ่ง หัวไหล่ตรงนี้ อย่าไปตัดตรง ตัดแล้วก็มีมุมเฉียงนิดนึง เพื่อจะได้ไม่กินผ้านะคะ ตัดแบบนี้จะไม่กินผ้า ตรงนี้คือแขนนะคะ แล้วก็เล็ง กับชิ้นหลังด้วยนะ หัวผ้าตรงนี้จะต้องให้ได้หนึ่งนิ้ว โดยที่ไม่ไปกินส่วนหลังนะคะ ตรงนี้ก็ยาวไปได้เลยค่ะ โดยที่เล็งแขนด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ผ่าค่ะ แล้วเวลากิ้ง กิ้งทีละแผ่น กิ้งทีละแผ่นนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้าเราก็แยกออกไป ทีนี้หลังกับแขนนะคะ แขนเราเล็งแล้ว แขนเนี่ยคือเส้นนี้นะคะ เห็นเส้นสีส้มนะคะ ตรงนี้ก็ตัดออกไปค่ะ จะได้มองภาพชัดเจนขึ้น แล้วก็ปลายแขนเนี่ยเราจะเผื่อเท่าไหร่ แขนลินินเนี่ยพี่นี่พี่หงจะใช้วิธีเย็บนะคะ จะไม่ใช้วิธีสอย สอยเนี่ยจะไม่แข็งแรง อันนี้คือแขนฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะตัดแขนฝั่งนี้นะคะ ทีนี้ก็ตัด ชิ้นหลังเนี่ยไม่มีอะไร เราก็ตัดออกมาได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ปกนะคะ ปกจะมีสองชิ้น แล้วก็ต้องไปปูกาวนะคะ จะตัดสันทบเลยก็ได้นะคะ แต่พี่หงมองว่าตัวจริงเนี่ยใช้สันทบ แต่ว่าพออีกชิ้นหนึ่งตัวหลบนะคะ พี่หงจะใช้วิธีต่อกลางหลัง ไม่จำเป็นต้องเป็นทางเดียวกันนะ จะเห็นว่าอันเนี้ยพี่หงเป็นทางยาวนะคะ ทีนี้พอตัวหลบเนี่ยค่ะ พี่หงจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า คือต้องการให้ได้แนวปกนะคะ ก็จะต่อกลางหลัง อันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ข้างใน เราพยายามจะให้ผ้าเขาเหลือให้มากที่สุดเผื่อนะคะ ไม่ใช่ว่าผ้าเหลือแล้วตัดให้มันหมดไม่ใช่นะคะ ผ้าเหลือให้มากที่สุดเผื่อเหตุฉุกเฉินนะคะ เหลือไว้ดีกว่าขาดค่ะ ทีนี้แขนเนี่ยนะ พี่หงยังไม่ได้กิ้งชิ้นนี้นะคะ ที่จริงจะต้องกิ้งก่อน แต่ว่าจะวางให้เห็นเลย เราจะวางชิ้นนี้นะคะ ชิ้นยาวเนี่ยค่ะ ดังนั้นจับตรงนี้หลบไป เล็งเส้นกลางแขนให้ขนานกับริมผ้านะคะ วางว่าห่างเท่าไหร่ ห่าง สิบเอ็ด นิ้วกระเบียดก็ต้องให้ห่าง สิบเอ็ด นิ้วกระเบียดตลอดนะคะ เกณฑ์ผ้าถึงจะไม่เบี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขน ฝั่งนี้นะคะ นะคะ สิบเอ็ด นิ้ว อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเบี้ยวนะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้เกินไปเซนหนึ่ง ทีนี้เราสามารถพลิกแพลงได้ลองกลับมาสิ กลับมาแล้ว หัวผ้าพอไหม ดูข้างล่างด้วยนะคะว่าตกหรือเปล่า ถ้าวางอย่างนี้เนี่ย ผ้าตรงนี้จะได้เหลือมากขึ้นนะคะ สี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่งวางอย่างนี้จะดีกว่านะคะ อันนี้เราก็จะได้แขนฝั่ง ที่ยาวกว่า เราก็ตัดตรงนี้ออกไปค่ะ ปลายแขนผ้าลินินเนี่ย พี่หงจะให้แค่นิ้วเดียวแล้วก็ไปพับเย็บนะคะ อันนี้ก็พร้อมกิ้งได้เลยค่ะ อันนี้ก็ได้แขนทีนี้ที่เหลือก็จะเป็นปกละนะคะ ผ้าตรงนี้ก็จะเหลือเผื่อคืนลูกค้าไปทำอะไรได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการวางผ้าตัดเสื้อผ้าลินินจำนวนเมตรครึ่งหน้าห้าสิบนิ้วค่ะ จะได้เสื้อแขนสามส่วน